พอเราโตขึ้นมาเราก็เห็นพระเจ้าอยู่หัวเรานี่แหละ ที่ทำทุกอย่างอย่างท่านเป็นถึงกษัตริย์แต่ท่านก็มาเหน็ดเหนื่อยท่านมาสอนคนให้ตกปลาแต่ท่านไม่ได้เอาปลาให้คนกิน แล้วก็ท่านท่านบุกป่า ทุกวันนี้เนี่ย ท่านก็สอนให้คนเนี่ยทำการเกษตรแบบพอเพียงอยู่แบบพอเพียงรู้จักตัวเองมากขึ้นคือ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วก็ คือ ไม่มากมายไม่โลภแล้วก็รู้จักการใช้ชีวิต อย่างที่ฉันเป็นทำอยู่ทุกวันนี้คิดว่า ตั้งใจทำอย่างที่ท่านทำ แต่เห็นว่าองค์ท่านเหน็ดเหนื่อย นี่ยังเข้าไปเรียนโครงการหลวงนะคะ ไปเรียนไปศึกษา แต่ ก็ยังยังยังทำไม่เต็มที่เหมือนที่ท่านทำเพราะว่า เราได้ความรู้มาก็จริงแต่ว่าเราจะต้อง เราจะต้องปรับ ปรับพื้นที่ของเราให้มันได้สัดส่วนที่ดีแล้วเราถึงทำ แต่พอท่านทำแล้วก็มีภาพเก่าๆของพ่อแม่จำเป็นที่ว่า เออในนามีข้าวสมัยนั้นน่ะมันมีจริงๆด้วยแล้วท่านพยายามสอนคนว่าเนี่ยให้ปลูกข้าวในในโครงการท่านก็คือ อ่าหนึ่งไร่หนึ่งแสนเนี่ย ที่ที่ปลูกข้าวด้วยเลี้ยงปลาด้วยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านนี่ก็ยังอยากจะทำแต่ขอให้ทำน้ำทำน้ำให้ดีแล้วเราจะกันน้ำได้แล้วแล้ววันหนึ่งหนูจะทำอย่างที่อย่างที่อย่างที่เห็นทำมา